สวัสดีจ้า มาอีกหนึ่งคลิปค่ะ ต่อเนื่องเนาะการดุลสมการรีดอกซ์นะคะ ซึ่งคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการดุลรีดอกซ์ด้วยวิธีครึ่งปฏิกิริยาค่ะ วิธีการอ่าขั้นที่หนึ่งมีอะไรล่ะนะคะ ขั้นที่หนึ่งก่อนที่จะไปทำอะไร หนูจับมันแยกออกมาครึ่งสองครึ่ง ปฏิกิริยาก่อนนะคะ โดยที่วิธีการแยกอ่ะเดี๋ยวค่อยพาไปดูเนาะนะคะ พอแยกเสร็จปุ๊บทำยังไงนะคะ เขาบอกว่าดุลอะตอมของธาตุอื่นที่ไม่ใช่ O กับ H ของแต่ละครึ่งปฏิกิริยา จากนั้นดุล O เติมน้ำเหมือนเดิม พอเติมน้ำปุ๊บมีไฮโดรเจนโผล่ดุลไฮโดรเจนเติมโปรตอน ทีนี้คำว่าดุลด้วยครึ่งปฏิกิริยาใช่ไหม เราจะต้องดุลจำนวนประจุไฟฟ้าด้วยการเติมอิเล็กตรอน อย่าลืมนะเด็กๆ อิเล็กตรอนประจุเป็นลบจ้า ทำจำนวนอิเล็กตรอนของแต่ละครึ่งปฏิกิริยาให้เท่ากันนะคะ แล้วก็รวมสองครึ่งปฏิกิริยาค่ะ หักล้างอิเล็กตรอน หักล้างโมเลกุลหรือไอออนใดๆที่มันเหมือนกันเนาะทั้งสองข้างสมการ จากนั้นถ้าปฏิกิริยานั้นเป็นเบสค่ะ ให้เติม โอ เอช ไฮดรอกไซด์ลงไปเท่ากับจำนวนโปรตอน ซึ่งสองตัวนี้เขาจะรวมร่างกลายเป็นน้ำ แล้วก็หักล้างออก ไปดูวิธีการกันเลยจ้า อ่ะครูจะยกตัวอย่างนะคะ ในสภาวะเบสเลยเนาะ เพราะว่าคลิปแรกนะคะ เป็นการดุลในสภาวะกรดให้ดูหมด ไม่ได้ยกตัวอย่างสภาวะเบส เพราะฉะนั้นข้อแรกครูจ๋าก็ดุลในสภาวะเบสกันเลย อย่างที่บอกจับคู่เขาออกมาค่ะนะคะ เป็นสองครึ่งปฏิกิริยา วิธีการนะลูกนะคะ หนูไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้ว่ามันเป็นครึ่งออกซิเดชันหรือครึ่งรีดักชัน เพียงแค่จับตัวที่มันเหมือนกันแยกออกมาค่ะ ก็จะได้เป็น ซี อาร์ กับ ซี อาร์ แล้วก็ I กับ I แบบเนี้ยเขียนออกมาแยก แยกอย่างไร เขียนได้เลยค่ะ ซี อาร์ ห้อย สอง โอ เจ็ด สอง ลบ อ่า กลายเป็นอะไรคะ ซี อาร์ สาม บวก ไม่สนใจเลข ออกซิเดชัน ว่าจะเพิ่มเท่าไหร่หรือลดเท่าไหร่นะคะ อีกครึ่งหนึ่งคืออะไรเอ่ย I ลบค่ะ กลายเป็นอะไรคะ I ห้อยสอง ถัดไปค่ะ ทำอะไรนะคะ ก็คือดุลธาตุอื่นที่ไม่ใช่ O การดุลธาตุอื่นที่ไม่ใช่ O นะคะ อย่างข้อแรกมีอะไรคะ ซี อาร์ ถูกไหม ซี อาร์ ข้างหน้าห้อยสอง ข้างหลังเป็นหนึ่ง ครูจะเติมสองไปที่ข้างหลังนะคะ จบและไม่มีธาตุอื่นแล้ว ส่วน อีกครึ่งปฏิกิริยาหนึ่ง I ข้างหลังเป็นสอง ครูจะเลยเติมสองเข้าไปข้างหน้า จากนั้นดุล O ค่ะนะคะ เราจะเห็นว่าสมการที่สองไม่มี O ก็ไม่ต้องทำอะไร มาดูสมการที่หนึ่ง ซ้ายมี โอ เจ็ด เราก็เลยต้องเติม O ไปเท่าไหร่ลูก เจ็ด โอ แต่ไม่ใช่เติม O เฉยๆนะ ดุล O เติมน้ำ เติมไปเจ็ดน้ำ เสร็จปุ๊บมีไฮโดรเจนโผล่ เห็นปะ ไฮโดรเจนเจ็ด สองเป็นสิบสี่ ใส่ฝั่งตรงข้ามค่ะ ฝั่งตรงข้ามก็คือบวกสิบสี่โปรตอน อย่าลืมนะ ดุลไฮโดรเจนเติมโปรตอนนะคะ จากนั้นดุลประจุของทั้งสองข้างด้วยการเติมอิเล็กตรอนค่ะ ดุลประจุเราก็ต้องคิดประจุกันแล้วแหละ อันนี้เป็นเท่าไหร่ลูก ลบสองบวกเท่าไหร่เนี่ย บวกสิบสี่กลายเป็น กลายเป็นเท่าไหร่ บวกสิบ ถูกไหม อันนี้ อ่า ครูจ๋าเขียนไว้ บวกสิบนะ ข้างหน้านะคะ ลบสองนะคะ บวกสิบสี่ค่ะ นะคะ ลบสองบวกสิบสี่จะเป็นบวกสิบได้ยังไงวะทุกคน ไม่จริงแล้วนะคะ ต้องเป็นบวกเท่าไหร่นะ บวกสิบสองเนาะ อ่า ไปแล้วค่ะ สมองสมอง สาม สองเป็นหกค่ะ ดังนั้นข้างหลังเป็นบวกหก ทำอย่างไร เติมอิเล็กตรอนทุกคน อย่าลืมอิเล็กตรอนประจุมันเป็นอะไรลูก ประจุมันเป็นลบ เราก็เลยต้องไปเติมส่วนที่มันมากกว่านะคะ เติมไปเท่าไหร่ ให้มันเท่ากับฝั่งน้อย ฝั่งนี้มีอยู่บวกสิบสอง เราก็ต้องเติมบวกไปกี่อิเล็กตรอนคะ ตอบในใจ บวกไปหกตัวค่ะนะคะ หกลบสิบสอง กลายเป็นบวกหก ถูกไหม อ่า เท่ากันแล้วนะ สมการที่หนึ่ง สมการที่สอง เติมไปเท่าไหร่ลูกนะคะ มีอยู่เท่าไหร่เนี่ย ลบหนึ่งคูณสองเป็นลบสอง ทดไว้ในใจ ข้างหลังเป็นอะไรคะ ศูนย์ นะคะ ศูนย์กับลบสอง เราก็ต้องเติมอะไร เติมข้างหลังไปสองตัว เพื่อให้เขาเท่ากัน ก็คือเป็นลบสองนั่นเอง อ่า จากนั้นทำจำนวนอิเล็กตรอนของสมการที่หนึ่งกับสมการที่สองให้เท่ากัน ด้วยการหาเลขมาคูณนะคะ หก โอเค ไม่ต้องทำอะไรแล้ว มาทำเจ้าตัวนี้ สอง ค่ะ คูณด้วยอะไรกลายเป็นหกลูก คูณด้วยสาม แต่จะคูณตัวของมันเฉยๆไม่ได้ เราจะต้องนำสามคูณเข้าทั้งสมการ ตำแหน่งนี้ สาม สอง เป็นหกค่ะ เติมสามเนาะ สาม สอง เป็นหก อ่า ทันไหม จากนั้นพอมันเป็นหกแล้วค่ะนะคะ เราก็จะทำการตัดมันค่ะลูกนะคะ ตัดซ้ายและขวา คำว่าตัดมันคือ อิเล็กตรอนเท่ากันและ อิเล็กตรอนเท่ากันและ อยู่คนละฟากฝั่ง เราจะจัดการเขาค่ะ ตัดฉึบๆเลยลูก หก ตัดหก เนาะ อิเล็กตรอนหายไปแล้วค่ะนะคะ พออิเล็กตรอนหายไปปุ๊บ รวมร่างสมการ คำว่ารวมร่างสมการคือ เอาหน้าบวกหน้านะคะ รวมกันค่ะ เอาหลังรวมกัน ดังนี้ค่ะ ข้างหน้าเราจะเหลือ ซี อาร์ ห้อย สอง โอ ห้อย เจ็ด สอง ลบ อย่าลืมนะครูจะเตือนอีกครั้ง ตัวไหนที่มันเป็นประจุอย่างเงี้ย อย่าลืมเลยนะลูกนะคะ เขียนให้ชัดค่ะ แล้วเอาเขาลงมาด้วย บวกกับ สิบสี่ โปรตอน และบวกด้วย หก ไอ ลบ หมดย่าง ข้างหน้าหมดแล้ว ไปเช็คข้างหลังค่ะ ข้างหลังคือ สอง ซี อาร์ สาม บวกค่ะ บวกกับ เจ็ด เอช ทู โอ บวกอะไรคะ สาม ไอ ห้อย สอง ครบยัง ครบแล้ว เหลือไปดูที่โจทย์ อ้อ ในเบสนะทุกคน การทำให้มันเป็นเบสคือเติมอะไรลงไปลูก เติม โอ เอช ลงไป เติมไปเท่าไหร่ เติมไปในฝั่งไหน เติมไปในฝั่งที่มีโปรตอนค่ะ มีโปรตอนอยู่เท่าไหร่ เราจะบวก โอ เอช ไปให้เท่านั้นค่ะ เพราะฉะนั้นครูจะบวก โอ เอช ไป สิบสี่ โอ เอช อ่า เติมหน้าไม่พอ เราจะต้องมาเติมข้างหลังด้วยค่ะ สิบสี่ โอ เอช ค่ะ จากนั้นรวมร่าง คำว่ารวมร่างหมายถึงอะไร นี่คือเขาจะรวมร่างแล้วก็กลายเป็น เอช ทู โอ กลายเป็นกี่ เอช ทู โอ ทุกคน ก็กลายเป็น สิบสี่ เอช ทู โอ ทันไหมคะ สิบสี่ เอช ทู โอ นะ ตัวนี้หมดปึ้ง กลายเป็น สิบสี่ เอช ทู โอ ทีนี้ อ่า มองเห็นไหม ครูจะขอเปลี่ยนสีหน่อย มันจะไปคล้ายกับโจทย์ข้างบนค่ะ อ่า สิบสี่ เอช ทู โอ นะ นะคะ อ่า เช็คหน้าและหลังอันไหนเหมือนกัน ตัดกัน หน้าและหลังหมายถึง สิบสี่ เอช ทู โอ กับ เจ็ด เอช ทู โอ ตัดกันได้นะคะ ตัดก็คือลบออก ฝั่งนี้น้อยกว่าลบออกเลยนะคะ ฝั่งนี้ก็ลบออกไปเท่าไหร่ ลบออกไป เจ็ด จึงเหลือเลยคะ เจ็ด เอช ทู โอ เขียนใหม่อีกทีเพื่อเช็คซิลูกนะคะ ซี อาร์ สอง โอ เจ็ด สอง ลบ บวกกับอะไรคะ เจ็ด เอช ทู โอ ค่ะ บวก หก ไอ ลบค่ะ กลายเป็น สอง ซี อาร์ สาม บวกน้ำหมดไปแล้ว บวก สาม ไอ สอง บวก สิบสี่ โอ เอช ลบ อ่า เกือบเสร็จแล้ว เช็คประจุรวมอีกครั้งหนึ่ง ประจุรวมครูจะขอมาเขียนข้างล่างเลยเนาะ ตัวนี้ก็คือ ลบสองค่ะ น้ำเป็นศูนย์ หกกับอะไรคะ ข้างบนนะคะ ลบหกค่ะนะคะ ลบหกกับลบสอง อ้าว ครูจะเขียนสองลบลบสอง เป็นลบเท่าไหร่ลูก ลบแปดนะ ประจุรวมข้างหน้าลบแปดค่ะ ประจุรวมข้างหลัง สาม สอง เป็นหกนะคะ นี่คือบวกหก และศูนย์ค่ะ และลบ สิบสี่ ค่ะ ลบ สิบสี่ บวก หก ก็คือเท่าไหร่ลูก ลบ แปด ค่ะ เมื่อเราเช็คไอออนของทั้งสองข้างแล้วประจุรวมเท่ากัน แสดงว่าเรามาถูกทางแล้วค่ะ นี่คือสมการที่ดุลแล้วนั่นเองจ้า